ลูกหอยเชอรี่สีทองที่ฟักใหม่ได้ 1 สัปดาห์ เริ่มให้อาหารได้ครับ อาหารลูกหอยอ่อนที่เราต้องเตรียมต้องหาไว้มีอีหยังแหน่ ไปเบิ่งในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้านทางช่อง KTB เกษตรไทบ้านครับ นำเอาสาระในเรื่องราวการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง มาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ลุงอุ้ยสิพาพี่น้องผู้ที่กำลังฟักไข่หอยเชอรี่สีทองอยู่ ผู้ที่ลูกหอยฟักเป็นตัวใหม่ๆกำลังไต่ลงน้ำมาเตรียมอาหารไว้สำหรับเลี้ยงลูกหอยอนุบาลกันครับ ลูกหอยที่โตน้อยๆออกใหม่ๆยังกินอาหารบ่ทันเป็นครับ ปล่อยให้เขาได้ไต่เล่นไปตามขอบบ่อตามผิวน้ำตามวัสดุอื่นที่เฮาเอาลงไว้ในบ่ออนุบาล ในช่วงที่ลูกหอยไต่เล่นเขาก็สิลองแทะลองกัดเล่นตามประสาเด็กน้อยล่ะครับ เบิ่งตัวอย่างไก่น้อยโลดครับ บ่ออกจากไข่มาใหม่ๆสิพยายามลุกขึ้นยืน เมื่อยืนได้แล้วก็สิพยายามย่าง ย่างๆหยุดๆเดอะเดียงด่างเล่นไป ปากกะจิกนั่นจิกนี่ตามประสา แต่กินหยังยังบ่เป็นดอกครับ จิกไปจิกมาก็คาบได้ คาบไปคาบมาก็คาบเก่งคาบคล่องแล้วก็กินเป็น ส่วนลูกหอยนะครับ พอเขาไต่คล่องไต่เก่งก็ประมาณจัก 6-7 มื้อก็สิเริ่มลุ่มจับใบพืช ใบอาหารที่เราเตรียมไว้ในบ่อ นั่นล่ะครับ เขาเริ่มกินเป็นแล้ว เราควรหาอาหารที่ลูกหอยกินได้ง่ายๆ ถ้าเป็นอาหารเม็ดควรเป็นเม็ดละเอียด หรือเราสิตำบดให้ละเอียดก็ได้ครับ ถ้าเป็นพวกพืชผักธรรมชาติ ควรเป็นพืชที่ใบอ่อน ใบบาง เปราะกรอบ หรือว่าเรียวเล็ก ลูกหอยจะได้กินง่ายๆครับ อย่างเช่น ใบผักบุ้ง ใบผักตำนิล หรือว่าใบตำลึงนี่แหละครับ พวกแหนหางกระรอกประมาณนี้ครับ บางคนอาจสิเอาพวกแหนแดง แหนเป็ดน้อย ลงให้ลูกหอยกินครับ อันนี้ลุงอุ้ยยังบ่แนะนำเด้อครับ เพราะว่าลูกหอยในสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่ 2ก็ยังอ่อนอยู่ครับ เปรียบจั่งลูกไก่ตัวน้อยๆที่เพิ่งย่างเป็น ถ้าเฮาเอาข้าวสารหักเคิ่งหักกลางให้กินจั่งซี้ครับ กว่าสิกินได้ก็จิกสะบัดซ้ายสะบัดขวาเพื่อให้แตกให้บิน ให้เม็ดน้อยๆให้พอดีกับปาก คงลำบากคักอยู่ครับ ถ้าบ่แตกบ่บินก็กินบ่ได้ซ้ำ อย่าเฮ็ดบาปเขาเถอะครับ คือเราต้องบ่เฮ็ดให้เขามีความลำบากในการกินนะครับ เมื่อเขากินได้ง่ายๆ เขาก็สิกินอิ่มกินเต็ม โอกาสที่จะเจริญเติบโตก็สิมีมา เลี้ยงลูกเป็ดลูกไก่ฉันใด ลูกหอยก็บ่แตกต่างกันหรอกครับ ควรหาอาหารอ่อนๆ นุ่มๆ นิ่มๆ ครับ ให้กับลูกหอยออกใหม่ได้ 1 สัปดาห์ อย่างขี้ร้ายจักสัปดาห์ที่ 3 นะครับ หรือว่าสังเกตลูกหอยเริ่มใหญ่ส่ำหัวไม้ขีดไฟ จั่งค่อยเอาพวกแหนแดง พวกแหนเป็ดน้อย มาเสริมให้ครับ ใบบักฮุ่งแห้งก็เสริมได้ครับ แต่อย่าฟ้าวให้หลายครับ เดี๋ยวเขาสิกินบ่ทัน สิเกิดการเน่าเสีย ส่งผลให้น้ำเสียเร็วครับ ลูกหอยก็สิตายหมดบ่อครับ ลุงอุ้ยมักสิเอาผักบุ้งครับ เป็นอาหารหลัก ให้อาหารลูกหอยอ่อนๆ นะครับ ในช่วงสัปดาห์ 1 สัปดาห์ที่ 2 เพราะว่าช่วงนี้จะเหลียวเห็นโตลูกหอยนะครับ คันเฮาเลี้ยง คันเฮาเห็นโตลูกหอย เฮาก็สิมีกำลังใจในการเลี้ยงนะครับ บ่แม่นปล่อยลงแล้วมิดซีรีจักไปอยู่ไสนะครับ ถ้าเฮาให้อาหารหนาเกินไป เฮาสิบ่เห็นโตมัน ต้องให้อาหารพอดีพอดีครับ ให้มันเหลียวเห็นข้างล่าง เหลียวเห็นลูกหอยนำ อันนั้นจะเป็นกำลังใจในการเลี้ยงของเฮาครับ สรุปเนื้อหาในคลิปนี้ก็คือ ลูกหอยเชอรี่สีทองที่ฟักใหม่ อายุได้ 6 ถึง 7 มื้อ เริ่มสิกินอาหาร เริ่มสิกินเป็น เฮาควรเอาอาหารที่นิ่มๆ อ่อนๆ ที่ลูกหอยกินได้ง่ายๆ อย่าฟ้าวให้หลายครับ เดี๋ยวอาหารสิเน่า ยามเขากินบ่ทัน เลี้ยงไปแบบนี้จัก 3-4 สัปดาห์ครับ หรือโตใหญ่ส่ำหัวไม้ขีดไฟ จั่งค่อยเสริมพวกแหนอื่นๆ ให้ครับ พี่น้องผู้ที่กำลังอนุบาลลูกหอยใหม่ๆ ก็ลองเฮ็ดตามที่ลุงอุ้ยแนะนำลองเบิ่งครับ สิซ่อยลดปัญหาลูกหอยบ่ใหญ่หรือว่าใหญ่ช้า ลดปัญหาน้ำเน่า ลูกหอยตายลงได้ครับ ต่อไปก็สิเป็นเรื่องของการดูแลน้ำ พี่น้องต้องใส่ใจน้ำเป็นอันดับถัดไปครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องให้นำแน่ ซอยกดแชร์กดไลค์เป็นแฮงใจลุงอุ้ยนำครับ พี่น้องเบิ่งแล้วมีความคิดเห็นจั่งใด เว้าจาทักทายไว้ในใต้คลิปได้ครับ คลิปนี้ขอพอส่ำนี้ครับ ลุงอุ้ยกับช่องเกษตรไทบ้านขอลาไปก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลุงอุ้ยขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ